ทุกสบายดีพ่อแม่พี่น้องในทานผู้สมที่หากทุกๆคนเป็นจังได้หวังว่าทุกๆคนคงจะสบายดีมีหลายคนถามหาคิดวอดคิดถึงเส้นเดียวกันนี่ก็อยู่ทีหลังบ้านของข้าพเจ้าเองบรรยากาศดีหลายเนะาะเพราะว่าอยู่กล้องกุกไั่ย แล้วก็มื้อนี้อาอยากมาเว่าเรื่องอสมมาพ่อแม่หรือว่าสมมาพ่อตู้แม่ตู้การสมมาพ่อแม่หรือว่าสมมาพ่อตู้แม่ตู้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ว่าสําคัญของบ้านเฮาเซิงเพิ่นจะเหตุส่วงวันบุญปีใหม่ เพิ่นจะเฮ็ดช่วงวันบุญปีใหม่แล้วส่วงการ์ที่ว่าลูกหลานอาจจะไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างแข้งหรือว่ายูบอนอื่นหรือว่ายูทินไก่ช่วงส่ง,สงกาต์เพิ่นพักเวียกพักงานพักการแล้วก็กลับบ้านกลับโเมื่อยามพ่อยามแม่เมืออม่อยามปรตู้แม่ตาแม่ยายแล้วเพิ่นก็จะมีการสมมา สมมาลาโทษเนาะช่วงวันบุญปีใหม่เพื่อให้เขาบ่มีป่าบบมีเว้นบ่มีกรรมเพื่อให้เขาอยู่ดีมีแห้งไปหาเงินหาคําก็ให้ได้ให้อยู่ดีมีแห้งให้เป็นสิริมงคลแก่เฮานั่นเองและนอกจากนั้นการสมมาพ่อแม่บบแมนสมมาแต่ช่วงวันบุญปีใหม่ช่วงโอกาสอื่นหรือว่าอ่าเวลาอื่นเขากส็สมมาได้เซนเดียวกันบ่ว่าจ,จะเป็นคนที่ว่าค้าขายลูกหลานลูกเต้าเนาะทามาค้าขายหรือว่าคนที่ว่าโบได้เหตุรายเหตุการณ์หรือว่าคนที่เหตุเวียกเห็ดงานเหตุการณ์ก็เ่นเดียวกันหรือว่าคนบ่ได้เฮ็ด อยู่บ้านอยู่ซองอยากสมมาเพื่อเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่เฮาก็สามารถเห็นได้เ่นเดียวกันพี่น้องแล้วก็การสมมานี่กับโบมีอีกอย่างยุ่งยากเนาะขั้นตอนก็มีอ่าขั้นห้าเนาะมีเทียนห้าคูดอกไม้ห้าคูแล้วก็มีอาที่สาคัญนี่ก็คือเงินน้องเงินเฮาต้องใส่แล้วแต่ว่าผู้ใดจะใส่ใส่น้อยใส่ลายผู้มีลายก็ใส่ลายผู้มีหน่อยก็ใส่น่อยแล้วก็มีผ้ามีเพยที่เฮาจะเอามาสมมาพอแม่หรือว่าสมมาพอตู้แม่ตู้หรือว่าสมมาหน้าบ่าวหน้าสาวสมมา แม่ป้าพอลุงหรือว่าสมมาเอื้ออายเนาะแล้วแต่ว่าเขา,าจะใส่เป็นผ้าเป็นเพสเป็นเสื้อหรือว่าเป็นสิ่นที่จะเอามาสมมาหรือว่าทาคน้นผู้ใดมีอย่างอื่นวัตถุอย่างอื่นเนาะอาจจะเป็นแบบว่าเป็นใส่คอใส่แขนเป็นแหวนหรือว่าเป็น,อ,นอันใดนก็ย่ายนอะที่ว่าเขาอยากเอามาสมมาเพื่อนก็สามารถเอาสมมาได้เซนเดียวกันแล้วก็มีหลายๆคนในความสนใจว่าเวลาถ้าลูกหลานมีมาสมมาแล้วพ่อแม่จะเบ้าเนว้ดเผื่อว่าบ ให้ลูกนี้มีบาปมีเวียนมีกรรมและให้เป็ิริลมุคุนให้เขาอยู่ดีมีแห้งให้เขาเกิดความมังคั่งร่ำรวยให้เขาขึ้นมาหาได้เดี๋ยวข้าพเจ้าจะมาลงแล้วก็บวชที่ว่าคููไดต้องการสมมาพ่อแม่ ก็ไปเบ่งได้อยู่ในเพจเนาะคะ่ะพระเจ้าจะเอาลงทั้งเพจและผู้ใดอยากเอาไปนําไส้อยากเอาไปปฏิบัติให้เกิดความพุ่มเย็ยนพาสุขก็สามารถเอาไปนําไส้เดี๋ยวก็เอาโทรศัพท์ไปแคบเอา U T R U T R ในเพจเนาะคะ่ะพระเจ้าจะเอาไปลงให้และก็เดี๋ยวจักหน่อยเขาจะไปเบิง่าว่าเขาเวลาสุม,มาพ่อแม่นี่ต้องเหตุแนวใดแล้วผูเป็นพ่อเป็นแม่จะต้องว้ากับลูกกับเต้าแนวใดเดี๋ยวจักหน่อยเขาไปเบ่งพร้อ,อมๆกันเลย มีคนยืนหันมั้งแม่แม่เธอซุกเราไป่ใส่เธอซุกขนาดปรยู่แล้วยันเราออกมาหน้าผุนแล้วที่เฮ่ที่ยังขาดบ่าอยไปตึกบ่าอยู่ในนองผุกเอ้ยโออเสียวสบายดีโออสบายดีเสียว ตัวไปจังได้มากจังได้เดียวนี่ไม่ยามมึงนี่แหละดโดนเราได้เห็นหนักกันเออพอมาพี่มาพี่รีบกูมีเหลี่ยงบอกนั่มึงหามาพี่ได้อีว่าเสียอะไรมา,มาเรียกมึงกรลายหนแะไรเสียแต่มึงสิไปอยู่บ่โอ้จังว่าและเสีวยวเฮาก็อยากลองเข้าไปปรึกษาน้ำพอน้ำแม่อยู่บ้านก่อนเฮาก็นสนใจได้เวียที่ว่าตู้แนะหน้าหันเฮาคึ้ว่าอยากไปเห็ดเพียเห็ด,หด,หดงานไปหาเงินส่งครอบครัวเพราะว่ายเจนี้ครอบครัวเขาก็ขาดขาดเคลื่อนๆนอกเฮ้ากะ คิดว่าอยากไปแต่จังได้กตตะต้องไในปึกซารพ่อแม่เฮาก่อนวันที่สิไปไปเลย แม่เอ้ยอยังมีลูกกระจกโมเจตมาไล่ฝาลา,า,ลาปีอะไรนะลูกคือว่าลูกอยากเขาพเพียรเบียดอยู่เมื่อยังมาปรึกษาผู้เป็นแม่แม่สวาจังได้ลูกจะเขาพเพียรเบียดอยู่นั่นขอให้ันด้วยมันหาหนีพอเวลาขอจอากทางมันมีเบียดเหยียดยังเลยอยู่ในเมืองมีใครเด้อโอ้ลูกด้เบียดม,ม,ม,มาหน้ามือมูอแน่น้เขาหากสมัครคนง่ารลายร้ายอยู่ เงินคข้าดันแกล้ไรแบบไหนโอ้แปดแสนดันแปดแสนเลยอืมก็ไต้ดีแล้วหลู่คิดอย่เนี้จขทางออกเกล้าขอบตัวห้าววุ้นียงฉันจสวัสเตพวกบุพองไปกร็ได้ก็ดีไปหน้าดีเกี่ห้าไทยไปส่งโอ้บ่อยากางนี้เคุยชิโต้ห้าเชียวไป มันอยู่ในบานคุณให้มันไปสรงคอยย่ขี้รถในเมื่อคอยสืบคืนรถมื้อื่นเก็บอะไเก็บกางเก็บคอเหมอนไปก็ไปขันฉันมีผู้งคอยชรางเดี๋ยวยไปเลยโดยมีตะเกียบขันฉันมีไปเกียบื่องเกี่ยมคอันเด้อเกี่ยมกลางเกี่ยมคอ คนมาเลยด้นี่ด้อยู่้า่นี่เจ้าเดือนคือบรินเจ้านี้พ่อลูกจะมาบ่เอล่าเมาเลยแม่ เออเสี Ơ, Connie, me, ่ยวคือเขาอนนามี่เรียอยากมาึิษานณาตัวข้ามาบ้านลายมู่อะไรและช่วงปีใหม่โควิดเท่ากับในสมาของนี้เฮ่าคืดวมาอยากขึสมากแต่ปัญหาเอาเขาว่าเเป็นแค่สีบาแนวใดตัวพอมีทางสีแนะนำเฮาอยู่บ่โอ้มันมายากดอกเสี่ยวได้ใช้เฮาข้อเบิ้นงไงเด้อ๋นี่ดอกมาอยู่เฟซหรือว่าอยู่ย t ท b e เนาะสอนเนอันอู้จันทร์ซุขแฟนปี๋เนาะ เออแม่นแล้วสิเอาที่แคบลงไป,ป,ป,ปหรือว่าจำสุกเบียร์ละมันด้วยเร่าว่าแต่เรื่องสมาพพมาพ่อแม่ไอ้เจเขาไปเบิ้งเด้อหรือว่าแคบเอาแล้วก็กิดเอานั่ไปเล่ามันก็บ,บ่ยากเลยเน,นีย่นั่นแหละข้า,ขส,ขาสันข้าวกับใหเสียข้าสัน กายกำมมังวาจีกำมมังมนโนกำมมังโยงโทโสูมือนีลูกใ้แตงขันขอสมมาขอก่มกาบพอเม่ยกใส่เก้าเท่าใส่หัวถ้าหากว่าลูกใ้เหตุผิดพลาดทังไปบอ่อ้างอย่างบองามได้ลุ้งหายลุ้งวาโกดเกียดเคียดแค้นตอนนาละรับหลัง โดยเจตนาและบทเจตนาก็ดีได้ประพฤติในทางที่บรซอบได้ตอบถอยเทียงควางได้ถิ่มกระบุ้งใกล้นาได้ถิ่มกระตาใกล้ตาเฮ็ดห้ยพ่อแม่เสียอ,อกตกใจนำตาออกกระคอห้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้แซนดีและแซนประเสิรฐขอจงได้อะฮุสิกรัมให้แก่พวกลูกพอกล้านด้วยเทิน และอีกประการหนึ่งพวกลูกพวกล้านมาขอบุญขอคุณน้ำพอน้ำแม่ขอห้ยผูเป็นอ่อเป็นแม่ไว้ไสห้พอ่อนแก,ก่พวกลูกพวกล้านด้วยเถินเออพวกลูกได้มาสุม,มาลาโทษน้ำพอ่อน้ำแม่พวกเจ้าหูในบุญคุณพอกับแม่อ,อโหสิกรรมห้ลูก เออแตนี้ต่อไปขอให้เจ้ายูดี่มีแห้งเด้อให้มีความสุดก,กายสบายใจให้มีเงินไไรน้องท้องไร่มาเด้อลูกเด้อแตนี้ต่อไปลำรวยลำรวย เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องและทานผู้สมที่หากทุกๆคนการสมมาพ่อแม่หรือว่าการสมมาพ่อตู้เมตตาไมญายก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ว่าสําคัญของบ้านเฮาโบแมนบ้านเฮาเฮตต่ส่วงวันสงการหลังสงการหรือว่าโอกาสอื่นเวลาอื่นเฮาก็สามารถเฮตได้เ้นเดียวกันพี่น้องแล้วก็เพื่อว่าโบาห,าห้เฮาหนิมีบาปมีเบียนมีก่มต่อเพื่อนบางทีเขาอาจจะได้หลงเว้าหรือว่าหลงว่าโดยที่เจตนาก็ดีและโบเจตนาก็ดีเฮ้เพืนน่อนน้าตาอกหรือว่าเสียอกตกใจดังนั้นลูกหลานอยากมาขอขมาลาโทษ และก็ให,ให้เพื่อนไว้ใจให้พรเพื่อว่าให้เป็นสิริมงคลแกเ่เฮาและครอบครัวผู้ใดเห็ุก็ผู้นั้นได้ผู้ใดปฏิบัติได้ผู้นั่นก็จะเกิดความเจริญหงเหิงนี่ก็เป็นเรื่องรล่าดีๆที่ข้าพเจ้านํามาต้นมาฝากพ่อแม่พี่น้องและทานผู้สมในวันนี้ถ้าท่านผู้สมเข้ามาเบิ่งแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์อย่าลืมชซ์และแบ่งปันคนที่ทานฮักจากข้าพเจ้าจันทร์ซุกขอขอบใจหลายๆ